วันนี้เราจะมาแข่งม้านะครับ
ไม่ต้องพูดแล้วเข้าเลย
พูดแล้วนะเข้าอะไรดีกว่าครับ
แข่งม้าแข่งม้า
เก็บกับเก็บของอะไรวะ
เจอแดกตัวพ่อไอ้สัส เปิดเปิด
ไอ้กูมีม้าสองตัวเว้ย
ไอ้พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
หมาสีมองหมาสีมอง
อ๋อ
มาแล้ว
แข่งม้าไอ้สัส
อ๋อ
โกโกโก
ม้าลูกม้าพยศแล้วอ๋อ
พยศไงอ่ะพยศไงอ่ะ
พยศไงวะ
โตแม่งรู้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลุงเจอกูชนะ
แล้ว
ไปแล้วครับโอ้ตอนตอน
แน่ โกโกนำมาขาวนำ
เยอะ
โอ้
โอ้ได้สโลว์
โห
เนี่ยโอโซลาโอ้
ได้สโลว์เลย
ไปแล้วครับไปสนแล้วไปสนแล้วโอ้
จังหวะนี้ไม่รอแล้ว
โห เอาเฮียสโล
โอ้โหโกโกแสงแสงไปแล้ววัยรุ่น
เข้าโค้งครับตรงนี้เข้าโค้ง
เฮียไอ้เฮียคุณไรสโลเฮียอะไรสามรอบติดไว้สัตว์เอ้ยกิโลเลย โอ้ย
โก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 
สนแล้วไปทางลัดแล้วครับไปทางลัดแล้วไปทางลัดแล้วโอ้
เนี่ยมากลางแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเต่าแดก
โอ้โดน ไอ้แบบนี้แบบนี้ครับผมเก่ง
โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเอ้ยชนกูไหม
เอาไอ้กินแซงกูแซงไอ้กินแล้วโอ้โหโมโมมามามา
ไปแล้วตอนนี้นำโด่งครับเอนทานอนนำครับเอนทานอน โอ้โหเหี้ยสโต
เอาชนะเดี๋ยวก่อน
แอด
ใครบอก
แม่งแน่แล้วเอสนองเลย
ยากยากว่ะยากว่ะยากว่ะไอ้สัตว์ยากว่ะ ยากว่ะแซงตัวยากว่ะ
อ๋อ
เอาไม่เก็บอ่ะ
นอนนอนนอน
กูล่างว่ะ
เหี้ยแม่งเดินมาเฉยเลยเอางง นี่เขามาเก็บอันนี้เขามาเก็บอันนี้
เฮีย เฮียละ
เมื่อกี้อ่อนให้ก่อน เอ้าไอ้เหี้ยแต่
เอาเฮียเอาเอาแล้วไอ้กินไปทางไหน
เหี้ยกูอ้อมไอ้สัตว์
ไอ้
ไม่เป็น
ลาไอ้เฮียอ้อม
เอ้า
กู
เฮีย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้
ไปทางอ้อมเฉยเลย
เฮ้ยทางลัดทางลัดทางลัดอ๋อทางลัดทางลัด เอาเฮียไปไม่ได้อะไรวะ
งงงง
ทางลัดไปไม่ได้ไม่บอกกูไอ้
โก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  โกนำนำโดเอ็นทานอนนำอีกแล้ว
โอ้โหสโลว์จบเลย
นอนอยู่ที่หนึ่งอยู่ เอ็นทานอนไปแล้วเอ็นทานอนที่หนึ่งอีกแล้วครับพี่น้อง
ไอ้เสีย
เอ็นทานอน
ให้รอกูด้วย
เอ็นทานอนที่หนึ่ง
อ่าที่สอง
เอ็นทานอนที่หนึ่งอีกแล้ว
เอา เอา
เอ็นทานอน
เอามอนมอนอด มอนอด
เอาเหี้ยใครกดก่อนนี่วะ
กูได้ที่สองอ่ะ
ไอ้กินกดเหรอกูมาก่อนแล้วเนี่ย
เปิดกล่องไงเขาไม่เห็นเปิดได้เลยเฮีย
โอ้โหโจลา
มอนเฟล
เอ้ยเราเต้นกลางหลอก มาเต้นกลางหลอกกันบอกบอกบอก
ไอ้ที่หนึ่งไม่เห็นได้อะไรเลยอะ
กูเจอแบบมันเจ็บจุงเบย
มาเต้
안녕
ไม่เห็นได้อะไรเลยวะ